เล่นมือถือเยอะเล่นคอมทั้งวันเนี่ยก็มีผลส่งให้หน้าเราคล้ำเครียดดำขึ้นมาหรอ
แน่นอน
อุ้ยอย่างนี้เด็กสมัยใหม่ก็เป็นกันหมดแล้วสิคะ
ไม่รู้ว่าเคยได้ยินหรือเปล่าคำว่าหน้าดำคล้ำเครียด เลเซอร์เป็นแค่หนึ่งในวิธีที่จะช่วยทำให้ฝ้าแดดเนี่ยจางลงได้ แต่ ไม่ใช่วิธีแรก
อุ้ยแล้ววิธีแรกต้องเป็นอะไรอะแม่ กันแดดเนี่ยก็ไม่ได้กันฝ้าแดดได้เต็มที่หรอคะวงการแพทย์ผิวหนังระดับโลกเนี่ยเขายอมรับสาร brightening ตัวไหนบ้างที่เลิศแล้วก็มาแรงที่สุดในตอนนี้คะให้เลือกสกินแคร์ได้เพียงแค่หนึ่งชิ้นกันตายเลยหมออุ้มจะเลือกอะไรคะ PrimeCast with ปันปันค่ะ ปีใหม่ผิวใหม่นะคะ ทุกคนเนี่ยล้วนอยากจะมี New Year Resolution กันทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยก็อยากจะมีผิวสวยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะ ปันก็เลยเชิญคุณหมออุ่มนะคะ มาพูดถึงผิวสวยรอรับวาเลนไทน์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมออุ๋ม
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
หมออุ๋มสวยสตอรี่นะคะ แพทย์หญิงสุรสวรรณวงศ์เกียรติขจรค่ะ
คุณหมออุ่มคะตอนนี้ก็ปี 2026 แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีของเราก็คือว่าไปไกลมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าคนไข้เนี่ยก็ยังวนเวียนกับการที่มีปัญหาหน้าหมองฝ้าไม่หายเนาะ ปัจจัยตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าคนดูแลไม่ถูกจุดหรือเป็นเพราะอะไรคะ
สิ่งที่สำคัญนะมีอยู่สัก2อันก็แล้วกัน อันแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของความรู้ อาจจะไม่รู้ เข้าใจว่ารู้แต่ความจริงรู้ผิด ก็ได้
หนูเลย ถ้าเกิดคนทั่วไปเลยนะ หน้าหมองคล้ำแล้วก็จะคิดว่าเกิดจากการโดนแดด ไม่ทาครีมกันแดด ออกไปเจอฝุ่น เจอมลภาวะทำให้หน้าไม่ไบรท์แล้วก็พวกฝ้ากระจุดด่างดำก็คือแดดทั้งนั้นเลยทุกคนโทษแดดหมด มันถูกต้องไหมคะ
ต้องบอกว่ามันแค่ส่วนหนึ่ง จริงๆแล้วค่ะ ความรู้ในปัจจุบันนะ เขาก็จะบอกว่า เวลาที่ผิวของเรามีเม็ดสีจุดด่างดำหรือว่าฝ้านะคะ มันเกิดจากเซลล์สร้างเม็ดสีใช่ไหม เราก็จะคิดง่ายๆว่ามีแต่ปัจจัยภายนอกอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วมีปัจจัยภายในเยอะมาก ตั้งแต่ยีนของเรา ฮอร์โมน หรือแม้กระทั่งการดูแลตัวเองในด้านอื่นๆ ความเครียด การนอนหลับ หรือแม้กระทั่งอาหารที่เราทาน
แล้วจากข้างในเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไรบ้างอย่างที่บอกฮอร์โมนอะไรคะที่สร้าง
ปัจจุบันเนี่ยคือเราก็ทราบว่าฮอร์โมนในที่นี้เนี่ยค่ะตัวหลักอาจจะเป็นเอสโตรเจน แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นพวกโปรเจสเตอโรนอะไรเงี้ยได้ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคนที่เป็นฝ้าหรือมีปัญหาจุดด่างดำมักจะเป็นผู้หญิง เพราะว่าเรามีฮอร์โมนเอสโตรเจนเยอะกว่าผู้ชาย ทำให้ผิวของเราค่ะไวต่อแดดได้ง่ายกว่า
ก็คือยังไงก็เป็นเพราะว่าแดด
มันเป็นปัจจัยหลักเป็นปัจจัยสำคัญ แต่มีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วย
แล้วคำว่า stress face หรือว่าหน้าแก่หน้าเครียดเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรคะ
Stress face เนี่ยอาจจะเป็นคำพูดแบบว่า เด็กยุคใหม่หรือว่าสมัย 2026 นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเคยได้ยินหรือเปล่าคำว่าหน้าดำคล้ำเครียด เคยได้ยินใช่ไหม เนี่ยแหละเป็นกลไกที่บอกอย่างชัดเจนค่ะหน้าดำคล้ำเครียดก็แปลว่าถ้าเราเครียดใช่ไหมคะหน้าก็จะดำทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเกิดจากการที่ร่างกายเราสร้างฮอร์โมนคอร์ติซอลก็คือมันก็จะไปสร้างตัวนี้ค่ะ melanocyte stimulating hormone ในกลไกเดียวกัน แล้วก็เลยไปกระตุ้นเซลล์สร้างเม็ดสีที่ชื่อ melanocyte
ค่ะ
ให้สร้างเม็ดสีเพิ่มขึ้นมา พอเครียดมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นเครียดทางจิตใจหรือว่าเครียดทางร่างกายก็ส่งผลทำให้หน้าเราดูหมองคล้ำได้
อันนี้แปลว่าถ้าเกิดว่าเรานอนดึกเล่นมือถือเยอะเล่นคอมทั้งวันเนี่ยก็มีผลส่งให้หน้าเราคล้ำเครียดดำขึ้นมาเหรอคะ
แน่นอน
อุ๊ย
สามารถเกิดขึ้นได้
อุ๊ยอย่างนี้เด็กสมัยใหม่ก็เป็นกันหมดแล้วสิคะ
เป็นพื้นฐานที่ไม่ดีพอเวลาอายุเยอะขึ้นนะคะก็มีโอกาสที่จะ เกิดฝ้า
ฝ้ากระเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่เราอายุประมาณเท่าไหร่คะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่แล้วคือ30ปีขึ้นไป
อืแล้วพฤติกรรมอะไรบ้างที่น่ากลัวและมีผลแน่ๆกับฝ้ากระ
คือมีผลแน่ๆเลยอ่ะแล้วก็เป็นแบบปัจจัยหลักเลยนะคะคือเรื่องของแสงแดด ความร้อนมลภาวะ ที่มันแบบมาที่ผิวเราโดยตรง แต่ว่าก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆความเครียดเข้ามาช่วยเสริม
งั้นแปลว่ากันแดดเนี่ยก็ไม่ได้กันฝ้าแดดได้เต็มที่หรอคะ
เป็นแค่ส่วนหนึ่งคืออุมาก็มีโอกาสได้ดูแลคนที่เป็น
ค่ะ
ฝ้าแดดอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
บางทีเนี่ย เขาเรียกก็พยายามหลบแดดเต็มที่ดูแลทุกอย่างเต็มที่แต่ฝ้ายังไม่ค่อยจางหรือกลับมาเป็นใหม่ได้
หุยแล้วเวลาที่เขาบอกกันว่าสิ่งที่เราเห็นหน้ากระจกเนี่ยเป็นแค่10%ของสิ่งที่เกิดขึ้นคืออีก90%เนี่ยคือ underlying cause อยู่ข้างในมันแปลว่าอะไรคะ
อธิบายให้ฟังเข้าใจง่ายๆไอสิ่งที่เราเห็นนะคะให้เปรียบเทียบกันกับจอคอมพิวเตอร์ สิ่งที่เราเห็นคือสิ่งที่เราเห็นบนจอแต่จริงๆแล้วอะค่ะยังมี CPU หรือว่า processor อยู่เป็นเบื้องหลัง ที่จะคอยประมวลผลต่างๆพฤติกรรมของเราการโดนแดดการดูแลตัวเอง การทาครีมครีมกันแดดเป็นเหมือนเราคีย์ข้อมูลใส่เข้าไปในตัว processor แล้วมันกำลังประมวลผลอยู่ processor นั่นก็คือเซลล์ต่างๆของร่างกายเราเนี้ยแหละ เมื่อไหร่ที่มันแบบ มีสมการของมันอะว่าอ่ะโอเคถึงเวลาแล้วมันก็จะโชว์ออกมา
โอ้ยตายแล้วตายแล้วอะ ถามแทนคนที่เป็นสายเปย์ทั้งหลายเลยเขาก็คิดว่าอ้าวถ้าเกิดว่ามีฝ้าแดดขึ้นเนี่ยเราก็แค่เลเซอร์สิ ตอบโจทย์ไหมคะ
ต้องบอกว่าเลเซอร์เป็นแค่หนึ่งในวิธีที่จะช่วยทำให้ฝ้าแดดเนี่ยจางลงได้แต่ ไม่ใช่วิธีแรก
อุ้ยแล้ววิธีแรกต้องเป็นอะไรอะแม่
วิธีแรกเนี่ยต้องบอกว่า
คือเหมือนกับว่าเลเซอร์คือเหมือนการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเหรอคะ หรืออะไร
จะบอกว่าปลายเหตุก็ใช่ เราอธิบายอย่างนี้ก่อนนะ อันที่1เลเซอร์ทำหน้าที่อะไรก่อน เลเซอร์ค่ะทำหน้าที่จับเม็ดสีที่สร้างขึ้นมาแล้ว แล้วก็ทำลายมัน
อืม
ถ้าให้มองดูง่ายๆเนี่ยจะเหมือนเอายางลบลบ แต่ว่าตัวผลิตเม็ดสีค่ะยังมีอยู่ แล้วก็ยังผลิตเม็ดสีออกมาเรื่อยๆ มันจะไม่จบ
อืม
แล้วก็อย่างที่ว่าค่ะ มันก็เหมือนเป็นปลายเหตุเนาะ คือดูแลแค่เม็ดสีที่สร้างมาแล้ว แต่ไม่ได้ไปปิดโรงงานสร้างเม็ดสี
อายา
แล้วยิ่งงานวิจัยใหม่ๆ ที่มีการตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์นะคะ เริ่มฟังไม่รู้เรื่องหรือเปล่า
เคยฟังหนูเคยได้ยิน <laughs> ฝ้าแดดกับฝ้าฮอร์โมนเนี่ยต่างกันจริงไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วมันผลิตมาจากโรงงานเม็ดสีที่เดียวกัน
ฝ้ายังไงก็คือฝ้า
อ่ะ
เพียงแต่ว่าฝ้าแดดกับฝ้าฮอร์โมน มันเป็นชื่อเรียกมากกว่า แต่สุดท้ายมันก็เกี่ยวข้องกันกับตัวเซลล์สร้างเม็ดสีนั่นแหละ
แต่คือบางทีฝ้าแดดมันคนอาจจะคิดว่าเป็นฝ้าที่แบบใหญ่ๆเป็นแผ่นที่หน้าเลยฝ้าฮอร์โมนอาจจะเป็นฝ้าเล็ก
ต้องบอกว่าในฐานะหมอผิวหนังเราฟังแล้วก็ ไม่ว่าจะฝ้าอะไรก็รักษาเหมือนกัน
ๆก็คือฝ้าเหมือนกัน
ก็คือฝ้าเหมือนกัน
ไม่มีความลึกความตื้นต่างกันเลย
เพราะว่าในหมอผิวหนังเราเนี่ยแบ่งฝ้าออกเป็น3ชนิด ฝ้าตื้น ฝ้าลึก แล้วก็ฝ้าผสมแบบลึกและตื้น
ค่ะ
เราไม่ได้แบ่งเป็นฝ้าแดดหรือว่าฝ้าฮอร์โมน
แล้วมีแบบไหนที่อันตรายกว่ากันไหมคะ
ที่แย่ที่สุดน่าจะเป็นฝ้าลึก ก็คือ2อันหลัง ฝ้าลึกกับฝ้าลึกบวกฝ้าตื้น เพราะว่าฝ้าตื้นน่ะสามารถดูแลได้ง่ายมาก แค่การใช้ตัวครีมทา ก็สามารถทำให้จางได้
แต่ถ้าเป็นฝ้าลึกเมื่อไหร่ปุ๊บอาจจะต้องเลเซอร์ออกอย่างเงี้ยป่ะคะ
อาจจะต้องเลเซอร์ ใช่ค่ะ
อ่าณปัจจุบันตอนนี้นะคะวงการแพทย์ผิวหนังระดับโลกเนี่ยเขายอมรับสาร brightening ตัวไหนบ้างที่เลิศแล้วก็มาแรงที่สุดในตอนนี้คะในการจัดการพวกฝ้าแดดจุดด่างดำ
อุ๋มก็เป็นหมอผิวหนังมาเป็น10ปีแล้วเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะแนะนำว่าสารที่ควรจะใช้เป็นตัวแรกก็คือไฮโดรควิโนน หรือว่า Triple Regimen ก็คือประกอบด้วยไฮโดรควิโนนนั่นแหละ เป็นสารที่จะต้องดูแลรักษาโดยแพทย์เท่านั้น
ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันนะคะ เขาอะให้สารอื่นๆมาเทียบเคียงกับ gold standard เมื่อก่อน อย่างเช่น arbutin Thiamidol kojic acid หลายตัวเลย
อืมแล้ว Thiamidol เนี่ยเราได้ยินกันบ่อยมากเลยในกลุ่มคนรักผิวมันทำงานต่างกับวิตามินซีหรือว่า arbutin ยังไงคะ
เขาบอกว่าตอนที่เขาคัดสรรสารนี้ดีกว่า เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ซึ่งตอนครั้งแรกที่ผมรู้ก็เลยแบบ อ้าวหรอ เป็นงี้ด้วยหรอ whitening สมัยก่อนที่เราใช้กันต่อเนื่องมาเป็น10ปีแล้วอะค่ะ เขามีการทดสอบว่าความสามารถในการไปปิดโรงงานผลิตเม็ดสี เขาจะมีชื่อด้วยนะ ชื่อไทโรซิเนส แต่ว่าเอาเข้าใจง่ายๆก็คือว่าความสามารถในการไปปิดโรงงานดีกว่า เขาอะทดสอบในเห็ดแล้วมาเทียบเคียงกับคน แต่สาร Thiamidol ค่ะ คือการทดสอบกับ สารของคนเลย ดังนั้นเนี่ยมันก็จะตรงไปตรงมา แล้วก็เชื่อถือและมั่นใจในประสิทธิภาพได้ดีมากๆ
แล้วทำไมคุณหมอถึงแนะนำตัวนี้คะ
เพราะว่าเราสามารถมั่นใจในเรื่องของประสิทธิภาพของตัว Thiamidol ได้ เขามีงานวิจัยทางการแพทย์นะคะ ตีพิมพ์ออกมามากกว่า 120 ฉบับ
และมีข้อมูลว่าสาร Thiamidol เนี่ยสามารถที่จะออกฤทธิ์ภายใน1สัปดาห์ได้เลยเหรอคะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วค่ะ เวลาที่เราทาสาร brightening อะค่ะ เขาจะออกฤทธิ์ได้เลยทันที ก็คือทาครั้งแรกอะก็ไปออกฤทธิ์แล้วล่ะ เพียงแต่ว่ากว่าเราจะเห็นผลนะก็ต้องใช้เวลานิดนึง บางคนอาจจะเห็นเร็ว บางคนอาจจะเห็นช้า ถ้าถามว่าเร็วที่สุดจากประสบการณ์ตัวเองเนี่ยก็คือเริ่มเห็นตั้งแต่สัปดาห์แรกละ
ก็เร็วอยู่นะสัปดาห์แรก
แต่ว่าก็ต้องใช้ครีมกันแดด เลี่ยงแดดอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
คือต้องทาเช้าเย็นเลยไหมคะ
ต้องทาเช้าเย็น
แล้วสารตัวนี้เนี่ยไปทำให้หน้าเราแบบบางลงไหมหรือว่ามีผลทำให้ผิวลอกมีไหมคะ
เป็นสารที่อ่อนโยน เราสามารถใช้ต่อเนื่องได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องผลข้างเคียง
แล้วก็จะลดโอกาสการเกิดซ้ำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่านอกจากที่มันจะทำให้ฝ้าที่เรามองเห็นอยู่อะจางลงไปเรื่อยๆ จนมองไม่เห็น
อืม
ฝ้าที่มันมองไม่เห็นหรือว่าซ่อนอยู่อะค่ะ ก็จะได้ไม่โผล่มาให้เราเห็นด้วย
ไม่โผล่มาแล้วแบบนี้เราสามารถใช้ยาวๆได้มากสุดเท่าไหร่คะมีข้อควรระวังไหม
โอ้มันอ่อนโยนแล้วก็ปลอดภัยมากค่ะ สามารถใช้ต่อเนื่องในระยะยาวได้
แล้วเราสามารถใช้ร่วมกับครีมตัวอื่นได้ไหมคะ
ได้ด้วย อยากจะใช้ครีมบำรุงตัวอื่น เพื่อช่วยเสริมประสิทธิภาพ หรือแม้กระทั่งเวลาคนเป็นฝ้าก็อายุเยอะใช่ไหม
อ๋อ
เราก็อยากช่วยเรื่องริ้วรอยด้วย
แบบนี้มี layer ไหมคะว่าโอเคเราต้องทาตัวนี้ก่อนทาตัวนี้หลัง
layer เนี่ยให้ดูง่ายๆด้วย basic คือเนื้อของมัน ถ้าเป็นลักษณะเซรั่มก็ลงก่อนครีม แค่นี้เลย ถ้าเซรั่ม2ตัว ก็ตัวไหนก่อนก็ได้
ผสมรวมกัน
ไม่ซีเรียส ไม่แนะนำผสมรวมกัน
รวมกัน ไม่ควร
ไม่ควรผสมรวมกัน เพราะว่าเวลาที่เราผสมรวมกันนะคะ บางทีเราเผลอใช้ปริมาณที่ลดลง
อ่าเข้าใจละ
ทำให้ประสิทธิภาพก็ไม่ได้เต็มที่
อันนี้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยสมมติว่าเราเป็นมือใหม่ในการทาครีม ตอนเช้าเนี่ยจากบ้านปุ๊บเราเริ่มอะไรก่อนอย่างแรกเลยกันแดดก่อนหรือครีมก่อนอะไรก่อน
ต้องถามว่าเป็นสาวน้อยร้อย layer ไหม
ไม่ค่ะน้อยน้อย layer ที่สุดตอนเช้าเราจะออกจากบ้านแบบหน้าเบาที่สุดแต่ว่าเราต้องการการกันแดดและการ protect ผิวหน้าเราจากแสงไฟและ everything
เพราะฉะนั้นเนี่ยกันแดดต้องมาแน่นอน และอีกหนึ่งชิ้นเราก็ต้องดูว่าปัญหาผิวของเราคืออะไร ถ้าปัญหาผิวของเราคือฝ้าหรือว่าจุดด่างดำ เราก็ต้องเลือกเซรั่มหรือว่าครีมก็ได้ ที่มีส่วนผสมของ brightening
แต่เราทาเซรั่มก่อน
ใช่ แล้วก็ลงครีมกันแดด
บันไปอ่านมาเขาบอกว่าต้องทาหนึ่งที
1ช้อนชาใช่
หนึ่ง teaspoon
1 teaspoon
ซึ่งคือเยอะไหมก็ประมาณหนึ่ง
เยอะอยู่
เยอะอยู่ใช่ไหมแล้วในการที่เราจะทาสาร Thiamidol ให้ effective เราต้องทาประมาณไหนคะเมื่อเทียบกับเนี่ย1 teaspoon ของครีมกันแดด
อันนี้เป็นเบสิกความรู้ที่วันนี้จะฝากไว้ เราจะมีการทาเซรั่มหรือครีม โดยทั่วไปจะแนะนำ1/8ช้อนชา
โอเค
หรือ 1 ข้อนิ้ว
หนูกำลังจะพูดเลยประมาณนี้
1 ข้อนิ้ว เซรั่มหรือครีม แต่พอครีมกันแดดปุ๊บ เราใช้1/4ช้อนชา หรือ 2ข้อนิ้ว
สองข้อนิ้ว แล้วสาร Thiamidol เนี่ยเรามีดูโอของมันไหมคะว่าแบบเราใช้คู่กับนี้แล้วดีหรือว่าเราใช้อะไรกับอะไรแล้วมันตัดกัน
สิ่งสำคัญเนี่ยก็คือการใช้เซรั่มควบคู่กันกับครีมกันแดดที่มีประสิทธิภาพในการกันทั้ง UVA UVB แล้วก็ Visible Light อันนี้สำคัญมาก เพราะว่างานวิจัยหรือว่าวารสารทางการแพทย์ที่มีการตีพิมพ์ออกมาในช่วงปี 2 ปีนี้เนี่ยเน้นมากว่าใครที่เป็นฝ้าต้องการ Visible Light ด้วย บวกกับใครก็ตามที่มี skin type 3 หรือ 4 ก็คือผิวคนไทยนะคะ ก็ควรจะทาครีมกันแดดที่ปกป้องผิวจาก visible light ได้ด้วย เพราะว่าผิวแบบเราอ่ะจะไวต่อแสงในคลื่น visible light โดนนิดหน่อยก็จะคล้ำ
แล้วข้ามกับอะไรบ้างคะ
ห้ามทาคู่กับอะไรใช่ไหม น่าจะไม่มีข้อห้ามนะ
ไม่เป็นไรเลยโปะได้เลยเต็มที่เลยเช้าเย็น
เต็มที่
โอเคแล้วถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะเริ่มใช้สาร Thiamidol เนี่ยสามารถหาได้ที่ไหนคะ
เราสามารถเลือกซื้อสกินแคร์จากบริษัท Beiersdorf ได้ค่ะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย Thiamidol เขาเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Beiersdorf
สาร Thiamidol เป็นสาร brightening ประสิทธิภาพดีที่สุดจาก Eucerin
คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยว่า Thiamidol เนี่ยไปทำอะไรกับเม็ดสีของเราอีกทีนึงนะคะหมายถึงไปลดการเกิดเม็ดสีข้างใน
ไปปิดโรงงานผลิตเม็ดสี
ไปปิดโรงงานผลิตเม็ดสีแปลว่าเราใช้ไปแล้วปุ๊บร่างกายเราก็จะผลิตเม็ดสีน้อยลง
ใช่ ผลิตเม็ดสีที่ผิดปกติน้อยลง
แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นฮอร์โมนเราอะเป็นฮอร์โมนเราที่เนี่ยเครียดแล้วมันผลิตมาเรื่อยๆการที่เราใช้ external factor แปะเข้าไปเนี่ยมันช่วยอะไรกับ internal ของเราได้เหรอคะ
มันเป็นเหมือนคอขวดอยู่ค่ะ ก็คือเรื่องของโรงงานผลิตเม็ดสี ไม่ว่าปัจจัยการกระตุ้นจะมาเป็นอะไรก็ตาม ถ้าเราปิดโรงงานซะ เม็ดสีใหม่ก็จะไม่เกิดขึ้น
แล้วถ้าเกิดว่าเรามีงบจำกัดให้เลือกสกินแคร์ได้เพียงแค่1ชิ้นกันตายเลยหมออุ้มจะเลือกอะไรคะ
ในกรณีที่เป็นฝ้านะ เราก็ต้องเลือกสกินแคร์ที่มีส่วนประกอบของ brightening แค่นั้นไม่พอเราก็ต้องเช็คดูด้วย ต้องมีความรู้ว่ามี brightening ตัวไหนบ้าง ที่สามารถช่วยดูแลเรื่องฝ้าได้ แล้วมีงานวิจัยรองรับ
1ชิ้นเนี่ยคุณหมอจะเลือกอะไรคะ
ถ้าเราเป็นฝ้านะคะ เราก็จะต้องเลือกใช้เซรั่มหรือว่าครีมที่มีส่วนประกอบของ brightening และเราก็จะต้องดู in detail นิดนึงว่า brightening เนี่ยจะต้องอยู่ใน first line ที่เราคุยกันไปตอนแรก ซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ที่ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกให้การยอมรับ แล้วก็แนะนำในการดูแลฝ้าแล้วก็จุดด่างดำต่างๆ อย่างเช่น Thiamidol ค่ะ
สาร Thiamidol เป็นสาร brightening ประสิทธิภาพดีที่สุดจาก Eucerin ซึ่งมีอยู่ใน Eucerin Booster Serum ตัวดังของแบรนด์ ช่วยลดฝ้าแดดและจุดด่างดำฝังลึก โดยเริ่มทำงานตั้งแต่วันแรกที่ใช้ และ 98%ของผู้ใช้จริง เห็นผลใน 1 สัปดาห์ เนื้อเซรั่มซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะ ใครที่กำลังมองหาตัวช่วยจัดการฝ้าแดดจุดด่างดำฝังลึก ต้องลองตัวนี้เลยค่ะ
สุดท้ายเลยค่ะอยากจะให้คุณหมอเนี่ยฝากถึงทุกคนเลยที่กำลังมีปัญหาเรื่องฝ้าแล้วก็จุดด่างดำให้มีความหวังกับผิวตัวเองในปีนี้หน่อยค่ะ
ผมว่าคนที่มีความหวังหรือผิดหวังสำคัญที่สุดค่ะก็คือความรู้ของเรา บางคนอาจจะยังไม่รู้หรือความรู้ที่มีอาจจะผิดพลาดปัจจุบันนะคะในการดูแลเรื่องฝ้าแล้วก็จุดด่างดำหรือว่าแม้กระทั่งหน้าหมองคล้ำ ในทางการแพทย์แล้วเนี่ยมีวิธีหลากหลายเยอะแยะมากมายแล้ววิธีที่เป็น first line หรือแนะนำกันเป็นอันดับแรกปัจจุบันก็ง่ายมากๆก็คือเป็นแค่การทาครีมนั่นแหละก็ทำให้ดีขึ้นได้แล้วค่ะ
ทาครีมที่ดีเลือกครีมให้ถูกกับปัญหา
แล้วก็อย่าลืมทาครีมกันแดด
อืม
ก็สามารถติดตามความรู้เพิ่มเติมหรือว่าความรู้แบบเจาะลึกมากๆได้นะคะผมก็มีช่องทางสวยสตอรี่
สวยสตอรี่นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณหมออุ่มมากเลยนะคะที่มาในวันนี้นะคะตอนนี้ปันก็ได้รู้จักสารตัวใหม่ที่ชื่อว่า Thiamidol นะคะเป็นสารที่สามารถที่จะลดฝ้ากระจุดด่างดำสำหรับคนที่เจอแดดได้และก็ต้องอย่าลืมทาครีมกันแดด
ถูกต้องค่ะ
เท่า2ข้อนิ้ว
สองข้อนิ้ว
ไทอามิดอล1ข้อนิ้ว นี่หนูจำเข้าหัวเลยวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ